เมียนแค่เอาเลย จะมาทายเจ้าบ่าวเลย
เอ้ย เจ้าสาวมัวเจ้าบ่าวจะรัวรึง
ฮะ
ช่วงยุคโควิดนะครับไม่ต้องพี่น้องเยอะนะครับ ท่านมหาก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ ก่อนเดินทางนะครับ ก่อนเดินทางก็ประมาณนี้นะครับ
บิ๊ก จะไป
เดินทางก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับช่างภาพนะครับ
ติ๊กช่วงติ๊กช่วง
เมื่อทีเมื่อที
ติ๊กช่วงกันนะเออ
จะมาต้องกันหน้าเลย
เออจะมาอยู่กันนั่น
เออไม่ใช่ว่าอนุทาง
เออถ่ายรูปต้องห่างกันรองเม็ดหนึ่ง
เออเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
ก็เลยคลองไม้มันได้
ครับยุคโควิด
จังไงเลย
อันนี้ลาเตอร์ก่อนเอ้มามือหนึ่งยูทูบ
เจอแม่จะแนบอะไร
อ๋อเฮ้ย ครับ ต่อไปก็จะรออีกคลิปหนึ่งนะครับในการเดินทาง ไป แต่งสาวนะครับวันนี้เขาจะเอาเสาลงหลุมนะครับ อีกไม่นานก็จะได้เอาเสาลงหลุมแล้วนะครับคลิปนี้หยุดก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับไปชมต่อไปครับครับตอนนี้นะครับเจ้าบ่าวก็ได้ขึ้นรถแล้วนะครับ เราจะไปเจอกันที่หน้างานนะครับ จะเอาเสาลงหลุมนะครับ ไป
นี่อาทิตย์ ล้าวคันนี้เนี่ย
โอ้
ไป ไป
อยากแล้วดูดิ ให้ของทิพย์อยู่ในขวดในถุง
ลูกพิทิศมาเลยเริ่มมุนกีเลยนะครับจะขึ้นรถก่อนกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นรถแล้วนะครับเราจะไปเจอกันที่หน้างานนะครับ บรรยากาศรวมๆก่อนเดินทางนะครับ ก่อนจะพาเจ้าบ่าวไปเอาเสาลงหลุม สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องของเราก็ไม่มีอะไรจะนำเสนอนะครับ มีแต่ความสุขนะครับของเจ้าบ่าวนะครับ ยกหมดแล้ว ยกหมดแล้ว ทุกท่านนะครับวันนี้ งานแต่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางนะครับพ่อแก่ไม่เท่ากำลังจะขึ้นรถแล้วนะครับ กำลังขึ้นรถกันนะครับ ช่อง YouTube ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หากชอบคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเราจะไปดูกันที่ พิธีกรรมงานแต่งต่อนะครับไป